ว่าให้มึงมาเฮ็ดอีหยังซะเด้อ มันมีแนวมาอยู่บ้านมึงผู้ใดก็เห็นหมด
เออ
เออยามวันพระวันหยังน่ะมันเปิดไฟหมดคืนหมดวันแล้วก็พอฮอดแจ้งมันก็ดับของมันเอง
บ่มีคนอยู่น่ะ
เออบ่มีคนอยู่น่ะยามวันพระน่ะไฟเปิด
เออ
ไปแจ้งหู
เออ
ถึงสั่งถึง
เดี๋ยวนี้บ้านหลังนั้นที่ไหน
มั่งแล้ว
มั่งมาเฮ็ดหลังนี้เอาไม้ยาวมาเฮ็ดทั้งเทิงมันโอ๊ยยังจังจ้ะอันนี้ยายมัน
แม่นแล้วเจ้าบ่เห็นน่ะ
บ่เห็นมีหยังมันก็ที่เว้าให้ฟังแล้วแม่เนาะมันก็ปรากฏเป็นแกนยายมันเป็นคนขวนแก่เด้บ่คือคนงั้นบ่คือยายเบียดยายเป้
ติ
เดี๋ยวไปยังงั้นลง
พวกนี้เขาเป็นจ้ำเนาะ
เจ้าคือบ่ขอเลข
ว้ายยายเป้ก็ถูกเลขอยู่ที่อย่างนี้มันน่ะบ่ซื้อเลขหลายตะเกีย
อืม
ก็ย้อนอันนี้ล่ะมันได้ดังอยู่เดี๋ยวเนี้มันลงไปหายายเป้ยามนั้นน่ะลงไปบอกเลขตัวนั้นเด้อตัวนี้เด้อยายเป้ก็ถูกแค่ละ20 บาทแค่ละ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงตัดผมดอกทมใส่เสื้อกระโจมเสื้อที่กระแลงน่ะกระแลงเก่าน่ะดอก
เสียแจ้งเดี๋ยวแรงสั่งเก่า
คือผีสมัยเก่าเดะเนาะ
ผมเป็นไง
กระทรงผู้ชายนี่ล่ะคือทรง
ตรงผู้เฒ่าตรงผู้ชายแล้ว
เห็นบ่เห็นยายนั่นบ่ยายแม่ก็บอกโอ้น่ะยายหยนได้เห็นน่ะ
โอ้ แบบจั่งซี้ติ
ไอ้ที่ผู้เฒ่ามันก็ตัดสิบ่ลองทรงนี่ล่ะลองทรงผู้ชายซุมื้อนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นดอกทมทั้งหน้ามันตกหลายๆนี่
ผู้เฒ่าโบราณมันผมต้อง
อืมบัดนี้พอบ่บอกเลขมีฮอดไผมีสมบูรณ์มายามบัดนี้
เออ
เว้าเรื่องว่ามี
ได้ยินน่ะติ ได้ยินว่าบอกเลขติน่ะ
มายามได้ยินว่าถูกเลขกลับมาบ้านก็เว้ากันนี่ล่ะว่ามีแนวมาบอกเลขซั่นไปกูพาไปเอาแล้วบัดนี้สมบูรณ์น่ะ
เออ
ไปขอมันก็ออกมาตัวบัดเนี่ยออกแล้ว
ขออยู่ไสลูกสาวเรือนติ
อยู่บ้านยายแหละมันเป็นบันไดอยู่มันอยู่ข้างเขา
คือรู้ว่าเลาอยู่นั่น
เอากับบัดหมอมาเฮ็ดคือดอกคนรู้จักอะ
ติ
แต่ว่าเพิ่นไปขออยู่บ้านนั่น
อืม
เขาก็ที่เข้าใจว่าจะอยู่ต้นเสาไฟฟ้า
บัดนี้เฮ็ดออกมาแบบใด
ออกมากันจังซี่แหล้วมาเปิดฟืนเปิดไฟมากวนจังซี่แหล้วมันผู้นั้นก็ได้ยิน
ที่แรกก็บ่ปานนี้แม่นบ่
เออที่แรกก็ลงไปซื่อๆบ่เป็นหยังเออฝันหาซื่อๆบัดนี้พอจังซั่นแล้วยายกุลเลยแฮ่งไปเล่นอยู่ตารางนั่นเนาะยามใดแต่แกนั่งว่าคนย่างมีคนย่างอยู่เทิงหั้นมันว่า
คือจั่งวาดฝันซื่อซื่อแม่นบ่ อืม แต่กี้ยายกุลเนาะ
ผู้ใดก็เห็นผู้ใดก็เห็นว่ามันเปิดฟืนเปิด
คุณเลย
กุลที่เลาซักบ้าหมูนั่นบ่
หม้อ
น้อยที่
อ้ายยายคำคุณน่ะ
เออ
ตาย
<coughs> ฮะ
จะโดนแล้ว
ตายแต่โดนแล้ว แต่กี้เลาซักบ้าหมูฉันยังย้านอยู่ดีดีเลาก็ซัก แต่ฉันไปอยู่นำยายวัดแต่กี้
บัดนี้อั่น ก็เลยเอาอั่นหมอมาเฮ็ดเพิ่นก็เลยว่า ตอนนั้นย้ายมั่งเรือนหลังเก่าแม่นบ่
อืม
มั่งหลังเก่ามาเฮ็ดหลังใหม่แม่นบ่มาเฮ็ดทรงใหม่น่ะแต่กี้เป็นบ้านโบราณแม่นบ่ก่อนเฮ็ดก็เอาขี้ดินมาใส่ให้เขาเอาขี้ดินมาใส่บัดนี้กระดูกติดมานำ
อืม โอ
ติดมานำมาถม้บ้านนั่นน่ะกระดูกหน้าอกผู้หญิงว่าซั่น
เพิ่นหมอว่า
หมอว่าน่ะบัดนี้ มันที่อยู่หั่นล่ะมันอยู่รอเสาทางขึ้นบันไดน่ะว่าซั่น
ดินอยู่หันดิน
เออ
บัดนี้มีคนมาเอิ้นมันขึ้นมามันเลยขึ้นมา
อยู่หัน
พอโผล่ขึ้นมามันว่ามีคนเฮ็ดบ้านให้มันน่ะบ้านหลังนั้นเป็นบ้านมันมันว่า
เออโผล่ขึ้นมาก็พ้อเรือนอันนี้พวกเจ้าก็บ่ค่อยอยู่อีกบัดนี้
เออนี่ ว่าคนมันว่าบ้านคนเฮ็ดให้มัน
เออ
ตอนนั้นพะงั้นที่เราที่เฮ็ดเรือนเนาะเฮ็ดเรือนนั่นแล้วมั่งครัวมีเหงาไปเฮ็ดแล้วซื้อครัวมีเหงาไปเฮ็ดครัวหรือหยังแต่เฮ็ดเรือนครัวแล้วเนาะ
มันกลัว
เฮ็ด
ผู้ใดที่ว่าเห็นจังๆน่ะพ่อใหญ่งานนี่ติ
แล้ว
มีงานเฮ็ดโลบ่
เราว่า <coughs> ผมที่เฮ็ดเรือนผมที่บ่ขี้คร้านเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังผมสิขึ้นไปนอนเรือนเจ้าแล้วยายโทรไปบอกน่ะยายกรุงเทพน่ะ
เออ เออ
เฮ็ดเรือนใหม่เพิ่นมีห้องนอนเพิ่นมานอนนี่ก่อน
<coughs> พอไปนอนคืนแรกคืนที่สองคืนแรกถึง แล้วว่าสูงขึ้นเพียงคือพุ่นน่ะ
ป๊า
ที่บ่คมคอแล้วว่าที่มานอนเรือนมันน่ะ
ด เออ
เพราะงั้นว่าไอ้เปิดนี่มาเฮ็ดตูบ
<laughs>
เฮ็ดตูบน้อยอยู่
เออ
เออ
<coughs> บัดนี้ผู้ใดก็
แล้วก็มาเจ้าบ่เป็นหยังมันบ่
กับยายบ่เป็น
อืม
เจ้าของบ้านตัวจริงเด้
บ่ มันยากอยู่กับยายน่ะเพราะว่ายายบ่ขวัญบ่อ่อน
เป็นคนดวงแข็งอะติ
แข็งเป็นคน แล้วเป็นหยังเรามาแต่ใดมาแต่กรุงเทพ
บัดนี้ผู้ใดก็ว่าให้มาเฮ็ดอิหยังยายเลยขึ้นมา
เราก็ไปรับ
อืม
ยายเลยขึ้นมากับขี่รถสามล้อมาลงทางหลังบ้านยายกำปุ่นเนาะเขาซอยมาน่ะ
มายามคืน
หมาเฮาโคบโคบบัดนี้ยายแล้วก็ลูกเมียว่าเฮาหมาเฮาเนาะ
มาแต่กรุงเทพ
แล้วก็ลูกแล้วผู้เฒ่าเนาะบัดนี้ยายก็มาฮอดหน้ามาฮอดตารางพอดีไฟเปิดปึ๊บขึ้นพร้อมกันน่ะ
เออเจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ตอนเปิดอะ
ตารางมันมีหลอดหนึ่งฮะ
แก้ภาพรถเลย
ไฟอะ
มันก็แจ้งภาพรถคือไฟมาเนี่ย
ทั้งๆที่บ่มีคนเปิดอะ
เราก็มาเนาะ
ประตูยายก็ล็อกประตูน่ะมันที่เป็นบันไดเป็นช่องบันไดทั้งเทิงมันบ่เป็นช่องน่ะยายก็เลยเอาประตูน่ะ
อ๋อเจ้าลงรถนี่ติไฟเปิดอ่ะ
มาฮอดบ้านแล้วขึ้นได้ขาสามขั้น
เออ
ขึ้นบันได
ข้างเทิงเรือนเราบ่ทันเปิดกุญแจ
มันเปิดกุญแจประตูซ้ำไฟเปิดอ่ะ
ไฟเปิดอะ เจ้าย้านบ่เนี่ยเอ้า
บึ๊บบ่
อืม
ยายเลยว่าโอ้รู้ว่ามาแล้วเปิดไฟลัดตีนสั้นปากก็ได้ <laughs> ก็คือดีแท้เปิดไฟลัดตีนซั่นดอกว่า
เออ อืม เอาแบบว่าเราเว้าแบบเป็นมิตรเราบ่เว้าแบบนั้นเนาะ
บัดนี้ยายมาน่ะเอ้า
เออบ่แบบย้านนะ
อืม
ผู้ใดเปิดไฟให้มึงซั่นมึงคือบ่ทันได้ขึ้นเรือนซั่นยาย ก็บ่แม่นอีอันนั้นเด้ก็เลยว่าจังซี่นะ
หนาวอ้าวหนาว
โอ้ยอีห่าไอ้ซั่นยายว่าอีห่านั่นบ่ได้เปิดว่าซั่น
ได้
เว้า
<laughs>
เว้าปานคนคุ้นเคยกันเนาะ
เอาเพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นหมอว่าพ่อตาแล้วท่วงเนาะเบิ่งว่ามันมีอิหยังจังซี่ล่ะ
เออ
สบายแล้วก็